Om Shanti วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด เดือนกรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบับดาดา ซึ่งพูดโดยอแวกบับดาดาเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนธันวาคม ปี สองพัน หัวข้อของเมอรีในวันนี้ เครดิตบัญชีการออมของลูก แล้วจงมาเป็นผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่ตลอดเวลา วันนี้ผู้สร้างยุคใหม่กำลังดูลูกๆของท่านผู้ที่มีสิทธิ์ต่อยุคใหม่ วันนี้ลูกๆในยุคเก่าอยู่อย่างธรรมดาธรรมดาในขณะที่ในวันพรุ่งนี้ในยุคใหม่ ลูกนั้นจะอยู่อย่างมีค่าคนสักการะเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในอาณาจักร มันเป็นการละเล่นเกี่ยวกับวันนี้และพรุ่งนี้ แล้ววันนี้ลูกเป็นอะไร ลูกนั้นจะเป็นอะไรในวันพรุ่งนี้ ลูกลูกดวงญาณที่มีความรู้ โดยเฉพาะพิเศษแล้วในวันพรุ่งนี้นั้นที่จะมาและมันก็จะชัดเจนเหมือนกับวันนี้ ลูกๆทั้งหลายได้มาที่จะเฉลิมฉลองปีใหม่แต่บัพดาดาได้เห็นยุคใหม่แล้ว ลูกแต่ละคนจะต้องได้สร้างแผนการใหม่ๆของตัวลูกเองสำหรับปีใหม่ไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้เป็นวันจบสิ้นของปีเก่า ผลของปีทั้งหมดได้ถูกเห็นในตอนจบของมัน เพราะฉะนั้นวันนี้บัพดาดาก็ยังเห็นผลของลูกๆสำหรับปีทั้งหมด มันไม่ได้ใช้บาบานานในการที่จะเห็นสิ่งนั้น ดังนั้นวันนี้บัพดาดาก็เห็นบัญชีการออมของลูกแต่ละคนโดยเฉพาะ ลูกๆทั้งหลายได้เพียรพยายาม ลูกยังอยู่ในการจดจำ ลูกทำงานรับใช้ และก็ยังเติมเต็มการรับผิดชอบของลูกต่อการติดต่อและความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดทางโลกและอโลกิกของลูก อย่างไรก็ตามลูกนั้นได้เครดิตมากมายเท่าไหร่ไว้ในบัญชีออมของลูกในทั้งสามประเด็นนี้ พรของบัพดาดาสำหรับเรา ขอให้ลูกนั้นจงมีหัวใจที่มีความสุขตลอดเวลา อยู่เหนือคำถามต่างๆ ทำไมและอะไร โดยการมาเป็นตัวของการบรรลุผล ดวงญาณผู้ที่เป็นตัวของการบรรลุผลอย่างเต็มที่ไม่สามารถที่จะมีคำถามใดๆเกี่ยวกับสิ่งใดๆ บุคลิกภาพของความสุขจะปรากฏให้เห็นอยู่บนใบหน้าของพวกเขาและการกระทำของพวกเขา นี่เรียกว่าความพึงพอใจ ถ้ามีความสุขน้อยเหตุผลสำหรับสิ่งนั้นก็คือขาดการบรรลุผลบางอย่าง และเหตุผลสำหรับขาดการบรรลุผลก็คือความอยากอันใดอันหนึ่ง ได้มีความอยากที่ละเอียดอ่อนมากมายพาลูกนั้นไปสู่การขาดการบรรลุผลบางอย่างเพราะฉะนั้นจงวางความอยากปรารถนาชั่วคราวไว้ จงมาเป็นตัวของการบรรลุผลแล้วลูกก็จะคงอยู่อย่างมีหัวใจที่มีความสุขได้ตลอดเวลา คติพจน์ ให้คงอยู่อย่างดูดซับในความรักของพระเจ้าแล้วแรงดึงดูดของมายาก็จะจบสิ้นไป อัจฉะ โอมชานติ